สวัสดีครับผมแบงค์นะครับจากช่อง ARCH BANK ครับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง Excel ในส่วนของการล็อกแถวหรือคอลัมน์นะครับ คือเวลาเราทำตารางขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเราอยากจะกลิ้ง หรือ อยากให้แบบแถวที่มันวิ่งตามยังไงครับอย่างข้างบนหรือด้านขวาเพื่อเวลาเราจะได้ดูอ้างอิงข้อมูลในหน้าอื่นๆว่าเราเลือกอะไรไป ซึ่งคำสั่งเนี้ยมันจะอยู่ในที่ถ้าตอนแรกเราเลือกเป็น Home อยู่ให้มาที่ View อย่างเงี้ยครับหรือมุมมองตรงนี้ แล้วก็มาคลิกตรงช่องเนี้ยนะครับมันมีอยู่3คำสั่งที่เอาไว้ใช้งานนะครับคืออย่างตัวแรกก็จะเป็นการล็อกทั้งแถว กับคอลัมน์ก็คือทั้งแนวนอนแนวตั้ง หรือแนวนอนอย่างเดียวรออย่างเดียวหรือว่าแถวอย่างเดียวนะครับอย่างสมมติอย่างตอนนี้เดี๋ยวผมขอยกเลิกก่อน พอยกเลิกปุ๊บเนี่ยครับคือปกติเวลาเรากลิ้งมาข้อมูลมันจะไม่ได้มาด้วยมันจะเห็นหน้าต่อหน้า ซึ่งทำให้เวลาเราอยากรู้ว่าแถวเนี้ยมันมีข้อมูลอะไรอยู่ข้างบนเราจะไม่เห็น โดยวิธีล็อกอ่ะก็คือจะมี3ตัวผมเอาสอน2ตัวล่างก่อนเพราะ2ตัวนี้จะเป็นตัวที่ อาจจะไม่ได้ใช้แต่ว่าให้ดูเบื้องต้นไว้ก็โอเคนะครับก็คือ Freeze to Top Rail ก็คือ มันจะล็อกแค่ช่องแรกช่องบน แค่เนี้ยครับคือมันจะล็อกแค่แถวหนึ่ง ไม่สามารถเลือกได้ว่าจะให้ล็อก แนวไหนกี่แถวอะไรอย่างไม่ให้สามารถเลือกแถวแนวนอนได้ว่าจะเอากี่แถวยังไงนะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นแค่แนวตั้งแถวเดียว เพราะฉะนั้น2ตัวเนี้ยคืออาจจะไม่ค่อยได้ใช้แต่ถ้าตัวที่แนะนำเลยจะเป็นตัวนี้ Unfreeze เนี่ยนะครับ คือให้เราคลิกที่แถวแถวหนึ่งอันนี้ผมพอดียกเลิกหมดแล้วคือสมมติถ้าเราคลิกไปแล้วเราคลิกมามันจะมีอันขึ้นมานะครับคือการยกเลิก พอสมมติถ้าเกิดถ้าเราอยากได้แถวหนึ่งที่เราต้องการนะครับให้เราดูว่าเราอยากทำแบบไหนอย่างเช่นตรงนี้ผมเป็นตัว title เป็น head ข้างบนว่าชื่อโปรเจกต์อะไรอันนี้คือตารางหัวข้อข้อมูลว่าเป็นอะไรอันนี้คือรายละเอียดว่าด้านข้างคืออะไรให้ผมก็ดูว่าโอเคผมคิดว่าผมจะทำช่องนี้ นะครับให้ผมคลิกที่ช่องก่อนแล้วมากด Freeze ตรงนี้ ทีนี้เวลากลิ้งมาเห็นป่ะครับว่ามันจะอ้างอิงตัวบน ด้านขวาเหมือนกันมันก็จะอ้างอิงตัวนี้ นะครับสมมติผมไปเรื่อยๆมันก็จะอยู่แค่นี้ โอเค ก็สรุปคือถ้าเวลาจะปลดล็อกอะให้คลิกตรงไหนก็ได้แหละแล้วมากดตรงนี้มันจะเป็นอันก่อน แล้วเวลาสร้างให้เราจินตนาการว่าเราอยากให้ตารางเนี่ยไปยังไงหรือไปทางไหนอะไรยังไง เพราะนั้นสมมติเราต้องเข้าใจก่อนว่าหัวอะไรคือสิ่งสำคัญเพราะนั้นอันนี้หัวข้อคือสิ่งสำคัญหัวข้อฝั่งนี้คือสิ่งสำคัญคลิกมุมนี้คลิกตัวนี้ แล้วก็จะไปอย่างนี้นะครับ อันนี้อาจจะแบบแรกๆอาจจะงงนิดนึงว่าไอ้อันนี้คือจะเอาหัวข้อไหนยังไงเราอาจจะต้องลองกดเล่นดูก่อนนะครับ อันนี้ผมปลดให้ดูก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ผมก็ขอสรุปคลิปนี้นะครับก็คือจะเป็นการล็อกตารางแถวแนวตั้งหรือแนวนอนเพื่อให้มันกลิ้งตามไปเรื่อยๆ เวลาเรา scroll ไปหน้าอื่นนะครับ เพื่อง่ายต่อการใช้งาน โอเค ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบหรือมีคำติชมอะไรก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ที่ช่อง ARCH BANK นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ